ลุงดำพยากรณ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ
ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุระดับ 3 พายุโซนร้อนโนอึล นี่โนอึลนี่ตั้งชื่อโดยประเทศเกาหลีนะครับโนอึล ฉบับที่ 2 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 กันยายนนี้ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาพายุดีเปรสชันระดับ 2 บริเวณทะเลจีนตอนใต้ได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุระดับ 3 ชื่อพายุโนอึลพายุโซนร้อนนะครับมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกค่อนไปทางเหนือความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะขึ้นประเทศเวียดนามตอนกลางและก็จะเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยนะครับวันที่ 18 ถึง 20 นี้ 18 นี่พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับแล้วก็มีอีกลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทางทะเลอันดามันเนี่ยก็พัดซ้ำขึ้นมาอีกครับจะทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็มีลมแรงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ก็เกือบทุกภาคนะครับโดยเริ่มจากภาคเหนือโดยเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับจากนั้นภาคเหนือและภาคอื่นก็จะมีผลกระทบต่อไปก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงบริเวณดังกล่าวเนี่ยระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักหนักมากน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากวันที่ 18เนี่ยจะเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับจังหวัดที่โดนเต็มๆกันเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรและร้อยเอ็ดภาคตะวันออกก็มีปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนี่ภาคใต้นะครับ19นี่ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้เลยครับวันที่20ก็ยังเตือนฝนตกหนักมากนะครับภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรภาคกลางก็ราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทตะวันออกก็ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้นี่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่คลื่นลมนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับมีแน่นอน คลื่นลมสูงประมาณ2เมตรอันดามัน 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตร ชาวเรือก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับ มาดูพัฒนาการของตัวพายุโซนร้อนที่ก่อกำลังกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับ มันจะเกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้นะครับตอนกลางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับ สังเกตบริเวณที่เป็นสี ชมพูชมพูสีแดงเข้มเนี่ยนะครับเป็น จุดศูนย์กลางของพายุเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับขึ้นฝั่งนี่คงจะต้องเจอกับประเทศ เวียดนามก่อนนะครับอันนี้เป็นช่วง ช่วงเที่ยงของวันพฤหัสนะครับช่วงนี้ พายุยังไม่ขึ้นฝั่งครับยังอยู่ในทะเลจีนใต้อยู่ ตอนนี้ก็คือใกล้เข้ามาแล้วครับ จะมาถึงขึ้นฝั่งที่เวียดนามเช้าวันศุกร์นะครับตอนนี้ฝนก็เข้าสู่แผ่นดินแล้วนะครับเริ่มจากเวียดนามเข้ามาประเทศลาว แล้วก็เข้ามาทางด้านอีสานตอนบนก่อนนะครับ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ เป็นกำลังเสริมขึ้นมาอีกครับทำให้ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบขึ้นไปเนี่ยมีฝนตกหนักมากครับ อันนี้ช่วงวันศุกร์ ต่อมาวันเสาร์นะครับฝนก็เข้ามาในพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือหมดนะครับตอนนี้ ก็ให้พี่น้องเนี่ยระมัดระวังใน พื้นที่เสี่ยงภัยนะครับระวังน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลุ่ม พืชผลทางการเกษตรก็ รีบเก็บเกี่ยวหรือยกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขึ้นไว้ที่สูงนะครับช่วงนี้ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ